ขยายนะฮะสงครามออกไปเป็นสงครามตัวแทนนะครับสหรัฐอเมริกาใช้วิธีนี้เพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศตัวเองด้วยการขายอาวุธและการใช้แรงงานทหารนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศ วันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยเกี่ยวข้องกับคนไทยในประเทศอิสราเอลและสงครามกำลังขยายตัวกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ตายทะลุแล้วก็ 9,000 ศพนายกรัฐมนตรีอิสราเอลประกาศเสริม2สงครามกาซานะครับทำลายล้างศัตรูทั้งภาคพื้นดินและใต้ดิน นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับเปิดเผยว่ากองทัพอิสราเอลได้เริ่มดำเนินการขั้นที่2ของสงครามกาซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่พวกเขาเดินหน้าบริการทางภาคพื้นนะเล่นงานพวกนักรบฮามาสพร้อมประกาศทำสงครามกับศัตรูในการกวาดล้างทั้งบนดินและใต้ดิน นะครับการเคลื่อนไหวซึ่งมีขึ้นท่ามกลางตัวเลขผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซาพุ่งเป็น 7,600 ราย รวมทั้งสองฝ่ายเกิน 9,000 คนเข้าไปแล้วในขณะที่ร้องอิสราเอลหยุด การสังหารหมู่นะครับผู้คนหลายแสนคนเดินขบวนประท้วงไปทั่วโลกนะครับแสดงจุดยืนสนับสนุน ปาเลสไตน์ ผู้คนหลายแสนคนเดินขบวนตามเมืองต่างๆทั้งในยุโรปและตะวันออกกลางรวมทั้งเอเชียแสดงจุดยืนสนับสนุนปาเลสไตน์เรียกร้องสิทธิการมีชีวิตอยู่ของชาวปาเลสไตน์ในขณะที่กองทัพอิสราเอลยกระดับการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินถล่มฉนวนกาซา แก้แค้นนักรบฮามาสบุกทำการจู่โจมอาละวาดเข็นฆ่าชีวิตคนในอิสราเอลเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ในขณะที่ ร่วมวงอย่างเต็มตัวสื่อของอิหร่านนะครับแฉทหารของสหรัฐอเมริกา 5,000 นายมีส่วนพัวพัน ปฏิบัติการบุกกาซาของอิสราเอล สหรัฐอเมริกานะครับนำทหารหลายพันนายเข้าร่วมปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาของอิสราเอลตามคำกล่าวอ้างของสำนักข่าว ทัสนิมนะครับสื่อมวลชนของอิหร่าน หลังจากเมื่อเร็วๆนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือเพนทากอนแถลงแผนเสริมกำลัง จำนวนมากเข้าประจำการในตะวันออกกลางท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับความตึงเครียดกับอิหร่านที่ขยายตัวความนะครับไม่ยี่ละ หลายสงครามฮะ ประธานาธิบดีโจไบเดนกล้าวทิ้งบอมถล่มซีเรียชอบธรรมนะครับตอบโต้เหตุโจมตีทางอากาศฮะพลเรือนของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโจไบเดนยืนยันว่าบริการโจมตีทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ถล่มภาคตะวันออกของซีเรียในสัปดาห์นี้มีความชอบธรรมทางกฎหมาย ระบุปฏิบัติการต่างๆเหล่านั้นเป็นการตอบโต้ที่เหมาะสม ต่อเหตุที่ใช้โดรนและจรวดเล่นงานกำลังพลสหรัฐอเมริกานะครับรอบแล้วรอบเล่าในภูมิภาคแห่งนี้ หนังสือพิมพ์นะฮะขออภัยฮะในหนังสือซึ่งส่งถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีการเผยแพร่เมื่อ 27 ตุลาคมทำเนียบขาวระบุว่าบริการทางอากาศเป็นไปตามกรอบ อำนาจทำสงครามของประธานาธิบดีและมีขึ้นหลังเหตุโจมตีกำลังพลและตั้งทางการทหารของสหรัฐอเมริกาในซีเรียและอิรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาในขณะที่เริ่มขยายวงกว้างการประท้วง ต้านยิวในสหรัฐอเมริกาลุกลามเป็นม็อบ 7,000 คนปิดถนนบรุกลินร้องปลดปล่อยปาเลสไตน์ ผู้ประท้วง สนับสนุนปาเลสไตน์หลายพันคนบีบให้เจ้าที่ต้องปิดสะพานครุสกรินนะครับขออภัยฮะสะพานบรูคลิน หลังรวมตัวกันที่นิวยอร์กซิตี้สหรัฐอเมริกาท่ามกลางสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาส่งเสียงเรียกร้องให้อิสราเอลหยุดการเข่นฆ่าพลเรือนที่ไม่รู้อิโนอิเนและปลดปล่อยปาเลสไตน์ การชุมนุม บนสะพานบรุกลินนะครับเกิดขึ้นในวาระครบรอบ3สัปดาห์นับตั้งแต่นักรบฮามาสเปิดฉากโจมตีแบบสายฟ้าแลบเล่นงานอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมสังหารผู้คนไปไม่น้อยกว่า 1,400 ราย ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอิสราเอลเปิดบริการโจมตีทางอากาศแก้แค้นเข่นฆ่าชาวปาเลสไตน์แล้วอย่างน้อย 7,300 คนในขณะที่สหรัฐอเมริกาชักป่วนฮะ บุกยึดสถานีรถไฟกลางนิวยอร์กนะครับร้องหยุดบอมเข่นฆ่าชีวิต ในฉนวนกาซา ผู้ประท้วงหลายร้อยคนฮะ ถูกจับกุมในสหรัฐอเมริกา หลังเกิดเหตุปักหลักชุมนุมบริเวณลานสถานีรถไฟแกรนด์เซ็นทรัลนิวยอร์กหนึ่งในศูนย์กลางของการขนส่งหลักของมหานครแห่งนี้ เรียกร้องขอตกลงหยุดยุติหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาส พวกผู้ประท้วงสวมเสื้อยืดสีดำมีข้อความว่าหยุดยิงเดี๋ยวนี้และไม่ใช่ในนามของเรานอกจากนี้บางส่วนยังได้ชูป้าย ข้อความเรียกร้องเสรีภาพสำหรับชาวปาเลสไตน์และการหยุดบอมนะครับถล่มฉนวนกาซาพร้อมตะโกนว่า ไม่เอาอาวุธอีกแล้วไม่เอาสงครามอีกแล้วหยุดยิงคือสิ่งที่เรากำลังต่อสู้และมีการเรียกร้องในขณะที่เทลอาวีฟนะครับแชร์ข่าวกรองลับ ฮามาสนะครับแอบสร้างอุโมงค์ลับ ไปยัง ลิสเดนนะครับ ไว้ใต้โรงพยาบาลใหญ่สุดของกาซานะครับสัญญาณมือถือกลับมา หลังโดนตัดสัญญาณโลกเศร้านะครับบก.ฮิชบอลเลาะนะครับช็อกรู้เมียลูกดับระหว่างรายงานสดนะครับกลับมาทำงานแล้ว สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลเปิดเผยข้อมูลช็อกโลกว่าใต้ดินของโรงพยาบาล ซีฟานะครับที่ใหญ่ที่สุดของกาซามีอุโมงค์ใต้ดินขนาดใหญ่คล้ายเมืองไม่ต่างจากแรคคูนซิตี้ของภาพยนตร์สุดช็อกนะครับโดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ในนั้น ด้านนักข่าวฮิชบอลเลาะที่สูญเสียชีวิตทั้งครอบครัวไประหว่างการรายงานข่าวที่ทำให้โลกได้เห็นถึงความเลวร้ายของสงครามกลับมาทำงานต่อนะครับสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเริ่มใช้การได้นะครับนายกรัฐมนตรีสกอตแลนด์เป็นห่วงพ่อตาแม่ยาย หลังคุยโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายในวันศุกร์ที่ผ่านมา ในขณะที่เป็นที่ฮือฮาอีลอน มัสก์นะครับดูไม่ไหวส่งอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนะครับ Starlink ช่วยองค์กรบรรเทาทุกข์ของกาซานะครับหลายพันคนทนหิวไม่ไหว บุกปล้นสะดมโกดังของ UN นะครับเอาอาหารของใช้จำเป็นกลับบ้าน สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเทลอาวีฟ ข่มขู่จะตัดความสัมพันธ์กับบริษัท Starlink ของอีลอน มัสก์นะครับหลังเขาทวิตวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าจะเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตดาวเทียมให้กับองค์การบรรเทาทุกข์ระหว่างประเทศแต่อิสราเอลชี้เป็นช่องทางช่วยฮามาสก่อการร้าย ส่วน สหประชาชาติกุมขมับหลังประชาชนกาซาหลายพันคนทนหิวไม่ไหวบุกโกดังเก็บอาหารสิ่งของจำเป็นเอากลับไปใช้ให้กับครอบครัวตะวันตกชี้นิ้วปูตินกำลังสร้างขั้วโลกแห่งความชั่วร้ายเปิดช่องให้เตหะรานพบฮามาสที่กรุงมอสโกในขณะที่นิวยอร์ก เกอร์นะครับฉลองวันเฮโลวีนนะครับวันปล่อยผีสุดเหวี่ยงสีสันตระการตาผีหลอกร้านขายยานะครับ SVS ชื่อดังตั้งรูป ม้วนกระดาษทิชชู่บนชั้นวางขายกันโดนขโมยหลังปิดไปกว่า 1,500 สาขา สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประชาชนนิวยอร์กต่าง ตกแต่งบ้านของตัวเองให้กลายเป็นบ้านผีสิงทั้งกองทัพซอมบี้โครงกระดูกเว็บแมงมุมปีนี้ธีมบาร์บี้สีชมพูแต่ยิ่งกว่าผีหลอกฮะ USA Update ต้องที่ร้านขายยา SVS ชื่อดังในกรุงวอชิงตันซิตี้หนีโจรปล้นสินค้าหันมาใช้รูปภาพ ตั้งบนชั้นวางขายแทนนะครับสนใจกดกริ่งเรียกพนักงาน ในขณะที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยฮะปรากฏว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ฮามาสก็มีการขยายสงครามขั้นที่2กว้างขึ้นในขณะที่นักศึกษาอาชีวะ ในอิสราเอลขอกลับประเทศไทยทั้งหมดวัน สู้ รบทวีความรุนแรงนะครับกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งชี้แจงต่อครอบครัวคนไทยในอิสราเอลให้รีบเดินทางกลับประเทศ หลังการสู้รบทวีความรุนแรงขณะที่นักศึกษาอาชีวะในอิสราเอลขอกลับไทยทั้งหมดแล้วนะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวถึงสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลขณะนี้ ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนชาวไทยถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มเติมว่าขณะนี้ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้ดูแลและติดตาม นักศึกษาอาชีวะที่ไปฝึก ประสบการณ์วิชาชีพตามโครงการร่วมมือในการจัดการสอน ทวิภาคีในระดับปวส.สาขา พืชศาสตร์ในอิสราเอลเมื่อปี 2566 รุ่นที่ 24 จำนวน 78 คนณศูนย์ฝึกอบรมนานาชาติด้านเกษตรกร นะครับใน รัฐอิสราเอลก่อนหน้านี้ได้แจ้งขอกลับมาแล้ว 7 คนจึงเหลือนักศึกษาอยู่ฝึกงานในอิสราเอลอีก 71 คน โดยสถานทูตอิสราเอลได้แจ้งว่าขณะนี้สถานการณ์สู้รบในประเทศมีความรุนแรงมากขึ้น และอาจขยายเพิ่มขึ้นทำสงครามไปตามขอบเมืองต่างๆดังนั้นจึงแจ้งให้อพยพคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลกลับประเทศโดยเร็วนะครับนายอิสรพงศ์กล่าวว่าตนได้พูดคุยทำความเข้าใจกับนักศึกษาอาชีวะที่ ฝึกประสบการณ์ตามโครงการดังกล่าวที่เหลือทั้งหมดแล้วเพราะยังอยากฝึกหากยังอยากฝึก ประสบการณ์วิชาชีพอยู่อาจจะรับผลกระทบได้แม้ สถานที่ฝึกงานอยู่ห่างไกลจากสถานที่สู้รบก็ตามซึ่งนักศึกษาอาชีวะทุกคนยืนยันจะเดินทางกลับประเทศไทยในทันที โดยออกเดินทางจากประเทศอิสราเอลในวันนี้นะครับได้เดินทางถึงประเทศไทยราววันที่ 30 ตุลาคมนะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์การสู้รบในอิสราเอลคลี่คลายแล้วหากนักศึกษาประสงค์จะเดินทางกลับไปฝึกงานต่อสำนักงานคณะกรรมการ อาชีวศึกษาจะเตรียมงบประมาณเพื่อใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อทำการฝึกวิชาชีพ นะครับในประเทศอิสราเอลต่อไปในขณะที่กระทรวงมหาดไทยก็มีการสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งคุยญาติ เกลี้ยกล่อมให้แรงงานกลับยังประเทศไทยนะครับและบอกว่ารัฐบาลจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางกลับทั้งเร่งออกมาตรการเยียวยาหาทางลดภาระต่างๆอย่างเต็มที่ โดยหากครอบครัวต้องการให้ช่วยติดต่อประสานงานเรื่องการเดินทางกลับก็ให้ญาติทำความ แจ้งมายังอำเภอหรือจังหวัดได้เพื่อจะได้ประสานงานอำนวยความสะดวกต่อไป ในเชิงปรากฏการณ์สถานการณ์ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามแล้วเข้าร่วมกับกลุ่มอิสราเอลนะครับในการทำสงครามกวาดล้างกลุ่มฮามาสและทำการร่วมโจมตีอิหร่านอย่างเป็นทางการ สหรัฐอเมริกาประกาศว่านะครับการโจมตีอิหร่านเป็นไปด้วยการถูกต้องตามกฎหมายเพราะอิหร่านทำการโจมตีฐานที่มั่น และโจมตีทหารของสหรัฐอเมริกาในหลายจุดทำให้สหรัฐอเมริกาต้องประกาศโจมตี นะครับอิหร่าน รวมทั้งกวาดล้างกลุ่มฮามาส ด้วยนะครับซึ่งสถานการณ์จนถึงขณะนี้เข้าสู่การบานปลายนะอิหร่านนะครับก็ เข้าร่วมสงครามด้วยนะครับอิสราเอลก็ปรากฏว่าเข้าทำการโจมตีกลุ่มฮามาสทั้งบนดินและก็ใต้ดินอย่างเต็มที่ ประเด็นที่น่าสนใจคือนักศึกษานะครับและคนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอล ตอนนี้เกือบหมื่นคนแล้วนะครับที่ได้ลงชื่อ ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับหลังจากสถานการณ์ตอนนี้ก็บานปลายนะครับนักศึกษาฝึกงานนะครับของเทคนิคจำนวน ขอไปของอาชีวะจำนวน71คนก็ปรากฏว่าเดินทางกลับประเทศไทยด้วยผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะสถานการณ์จนถึงขณะนี้ยังไม่มีแนวโน้มที่จะยุติลงสหรัฐอเมริกากำลังเร่งปฏิกิริยาอย่างเต็มรูปแบบร่วมกับอิสราเอลหลังจากที่สหประชาชาติได้มีมติให้ทำการหยุดยิงในทันทีแต่มติดังกล่าวไม่มีผลตามกฎหมายนะครับสหรัฐอเมริกาจึงร่วมเร่งปฏิกิริยาในการโจมตี กลุ่มฮามาสนะครับและขณะนี้เกิดการชุมนุมประท้วงไปทั่วโลกเลยทีเดียวสถานการณ์ตอนนี้น่าเป็นห่วงอย่างมากในขณะที่ยูเครนก็ได้มีการขอเปิดเจรจากับรัสเซีย หลังจากที่สถานการณ์ตอนนี้รัสเซียทำการซ้อมรบนะครับด้วยอาวุธนิวเคลียร์และมีความเป็นไปได้สูงที่รัสเซียจะทำการโจมตียูเครน ด้วยอาวุธนิวเคลียร์อย่างเต็มรูปแบบมีคนตั้งคำถามว่าจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3ไหมนะครับผมเรียนว่า ยังไม่เป็นสงครามโลกครั้งที่3ตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางการต่อสู้หรือสงครามอาวุธเปลี่ยนแปลงเป็นการขยายนะฮะสงครามออกไปเป็นสงครามตัวแทนนะครับสหรัฐอเมริกาใช้วิธีนี้เพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศตัวเองด้วยการขายอาวุธและการใช้แรงงานทหารนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ